สวัสดีครับ วันนี้ข่าวฟุตบอลรายวัน มีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปติดตามกัน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรก มูเซ็ง เปลี่ยนกฎกลางซีซั่น โจเซ่ มูรินโญ่ได้ออกมาบ่นการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน หลังจากได้ออกมาเปลี่ยนกฎการล้ำหน้ากระทันหัน กลางฤดูกาล ชี้มันไม่ใช่เรื่องยุติธรรม หลังจากมีปัญหาเรื่องประตู ในจังหวะแบร์นาโด ซิลวา วิ่งลงมาจากตำแหน่งล้ำหน้า ก่อนจะแย่งบอลจากมิง ปราการหลังของแอสตันวิลล่า แล้วยิงประตูเข้าไป และผู้ตัดสินก็ให้เป็นประตู จนมีการถกเถียงกันว่าล้ำหน้าหรือไม่ ก่อนทางผู้ตัดสินจะยืนยันว่า จังหวะดังกล่าวไม่ล้ำหน้า ผมไม่มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรม คุณจะมาเปลี่ยนกฎระหว่างฤดูกาลแบบนี้ไม่ได้ ป็อกบาลั่นพาผีแดงคว้าแชมป์ ป็อกบาได้ออกมาย้ำตอนนี้มีความสุขดีในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ตอนนี้ขอพาปีศาจแดงคว้าแชมป์มาครองให้ได้สักรายการในซีซั่นนี้ ป็อกบาเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดอีกเพียงแค่ 18 เดือน จนถึงเดือนมิถุนายนปี 2022 โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือออกมาว่าเจ้าตัวไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่ และต้องการย้ายออกจากแมนยูไนเต็ด แต่ล่าสุด ป็อกบาได้ออกมายืนยันว่าตอนนี้มีความสุขดี และตั้งเป้าจะพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้ ผมยังมีสัญญาอยู่กับทีม ผมยังอยู่ที่นี่ และมีความสุขดี ทุกคนรู้ดีว่าผมยังเหลือสัญญาอีก1 ปี ผมจะคุยกับสโมสรแล้วดูว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร ตอนนี้เป้าหมายของผมคือการพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้สักรายการ สิ่งเดียวของผมในตอนนี้คือการชนะต่อเนื่องให้ได้ พร้อมใช้ตัวเองทำประโยชน์ให้กับทีมให้ได้มากที่สุด แม็กไกวร์รับสภาพเล่นกันไม่ดีเอง แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ปราการหลังของแมนยูไนเต็ดได้ออกมายอมรับว่าเราเล่นกันได้ไม่ดีพอในเกมที่แพ้คาบ้านให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-2 เราไม่ได้เล่นในระดับที่เราทำได้ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เราเสีย2ประตูให้เขา ถึงเวลาเราต้องลุกขึ้นอีกครั้ง เวลาชนะทุกอย่างมันดูดีไปหมด แต่เมื่อคุณแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับมาหาเรา เราทำตัวเองให้ลำบาก และเราต้องทำให้ดีมากกว่านี้ และพาตัวเองกลับมาให้ได้ในเกมนัดถัดไป บีลอตรับน่าชนะ แต่แอนเชพอใจ1แต้ม โรเจอร์ กุนซือของเลสเตอร์ สุดเซ็งบ่นเสียดายเลสเตอร์ไม่สามารถบุกเอาชนะเอเวอร์ตันได้ หลังเสมอกันไป 1-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด ผมคิดว่าพวกเราตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากเสียประตู เราครองเกมได้ และคุมทุกอย่างเอาไว้ได้ ทีมของเราเรียนรู้และพัฒนาอยู่เสมอ ครึ่งหลังเราครองเกมได้อย่างยอดเยี่ยม เรามีความเร็วและความมุ่งมั่นในการโจมตีในพื้นที่สุดท้าย เรารู้สึกว่าเราน่าชนะเกมนี้ได้ ขณะที่อันเชลติ ผู้จัดการทีมของเอเวอร์ตันรับพอใจผลเสมอกับเลสเตอร์ เป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมที่สุดแล้ว ผมพอใจกับผลเสมอที่ออกมา มันเป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมแล้วกับทั้งสองทีม เรามีโอกาสที่จะชนะในตอนท้าย มันเป็นหนึ่งคะแนนที่ดีของพวกเรา พวกเขาเป็นทีมที่ป้องกันได้ดี แต่เราน่าจะคุมเกมได้มากกว่านี้ แต่อย่างไรก็ตาม สปิริตของทีมยังยอดเยี่ยม เราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ในทุกๆเกมผลการแข่งขันไม่สามารถคาดเดาได้ สำหรับข่าวฟุตบอลในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ